Let's go อืม Let's go Let's go แดง แดงไม่ต้องลูก ขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ค่ะ ขึ้นทางนี้นะคะ ขึ้นทางนี้ ทางนี้เอออ่ะขึ้นไปขึ้นไปเลย Let's go Let's go ฮึบอึบอึบนี่ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ Let's go สวัสดีตอนเช้าค่ะ เห็นไหมเข้ามาถึงก่อนค่อยละ โอเคโอเคออกได้ออกได้ไหมลูกออกออกออกโอ้โหเก่งจังเลย เฮ้ย โอ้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  มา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  สวัสดีค่ะก่อนหรือยังสวัสดีค่ะ แดง แดงไป สวัสดีค่ะก่อน <laughs> นุ่นเขาจะออกมาลู่วิ่งกันนะคะ อ่าจับดีๆนะลูกจับดีๆแล้วยายจะพาออกกำลังกายนะ อ่า Let's go ออกกำลังกายกันเถอะ อืม อึ๊บเดี๋ยวยายเช็ดตรงนี้ก่อน อึ๊บ อ๋อหนูใส่ถุงเท้าไหมลูก ใส่ถุงเท้าไหม
เก้า
อืมใส่ถุงเท้า
คอย
อากาศดีค่ะยังไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ อืมยังไม่หนาวเท่าไหร่ ใส่กระเป๋าให้กัน <laughs> Let's go วันนี้วันนี้หนูมาทำอะไรลูก อ๋ออ๋อ no no ให้ยายเหรออุ๊บอืมโอเคขอบคุณค่ะ เอานี้มาใส่ให้ยาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเราจะตั้งกล้องไว้ไหนดีนะ เราจะตั้งกล้องไว้ไหนดีนะ เอามาเอามาเอามาเออเออเออ อ่า เราใส่ถุงเท้ามาทั้งยายทั้ง หลานเลยนะคะเราจะมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะเอาสักสิบนาที ไหนอะลูกไหนมาพี่พลอยพี่พลอยเข้ามา พี่พลอยเข้ามาแดงไปออกไปลูกไปแดงไป แดงไปลูกไป มาเข้ามาเข้ามามา มาเข้ามาลูก อึ๊บแล้วยายปิดประตูไว้ก่อนยายปิดประตูไว้ไม่ให้แดงเข้า ไม่ให้แดงเข้ามาอ่ะปิดไว้เนาะ เราจะออกกำลังกายกันแล้วนะคะขอดาวให้ยายหน่อย หนูขอดาวก่อน อื ปากเวอร์ นี่ขอดาวหรือยังพี่พลอยพี่พลอยขอดาวหน่อยลูก ขอดาว ขอดาว ดาว ดาวให้หน่อย ไปป้าป้าป้าเราเลยยายจะเปิดเครื่องแล้วนะ อันนี้ของเล่นเพื่อนพี่น้อง แล้วนั่นก็พากันมาเล่นอยู่ตรงนี้ ไม่ไปนะลูกไม่ไปนะมามา มามายายจะปิดประตูแล้วเด้อ เดี๋ยวยายต้องใช้กล้องหน้าแล้วเนี่ย ฮะ อ่ะอ่ะหนูหนูชื่ออะไรลูก เด็กหญิงอะไร มาเด้อมาเด้อมาเด้อยายตั้งกล้องก่อนเด้อ มามา ยายปิดประตูไว้เร็วเร็วยายจะปิดประตูไม่ให้แดงเข้า แดงไม่ต้องเข้านะ แดงอยู่โน่นนะ แดงไม่ต้องเข้ามา อันนี้ปิดจากไหนนี่ อ๋อนี่เหรอ ไม่ไม่อยู่ อยู่แล้ว
คน
อืม
หนูกัดหนูหนูหนูเน่เน่เน่หนู
เออแดงแดงแดงโนโน โนนะแดงไม่ต้องเข้ามานะ จะออกกำลังกายแล้วนะแดงนะ โอ้ สไลด์ก่อนเลย <laughs> ขอดาวขอดาวได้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 แล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะ ปิดประตูห้องน้ำก่อน ประตูห้องนี้ก่อน
หมด
เดี๋ยวยายจะเปิดกล้องนี้แล้วนะ นี่ ยายจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ
หมดหมดหมด หมดถอย
อะไรหมดลูก
หมดถอย
หมดข่อยไม่มีหรอกหมดข่อยอะ อะไรหมด <laughs> เดี๋ยวยายสตาร์ทก่อนนะ ยายจะไปแล้วนะ ติงลิงติงลิงลิงลิงติง มาเร็วเร็วเร็ว
เย้เย้
เย่เย่เย่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอ่ะขึ้นอ่ะพี่พี่เพชรพี่พลอยขึ้น วันนี้ใครจะเป็นคนนำขบวน เพชรหรือพลอยอ๋อตรงนี้นะโอเคนะคะ
กด
เดี๋ยวยายติดสตาร์ทก่อนนะ นี่ เปิดเครื่องแล้วนะ อ่ะหนูจับตรงไหนอ่ะจับเออจับเอวกันตรงนี้ก็ได้นี่พี่พลอยไว้ดีๆนะ ไหนนะ ไหนนะ
กดกดกด
อ่ะโอเคเออกอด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 เขาหน่อย
กด
อ่ะโอเคจะจะไปยังไง เดี๋ยวยายอันนี้ก่อนนะ ยายสตาร์ทก่อนนะคะ น้องเพชรนั่งอยู่เฉยก่อนนะลูกนะโอเคไหมลูก
โน้โนเก
โอเค อ่ะอันนี้พี่พลอยยืนตรงนี้ก่อนพี่พลอยก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะ ระวังนะ สลับขานะ ไปแล้วนะพี่พลอย พี่พลอยไปแล้วนะ ขึ้นมาลูกขึ้นมาอ่าขึ้นมาจับพี่พลอยจับพี่พลอยจับนะโอเค โอเคออกกำลังกายจับบ่ากันลูกจับบ่ากันอ่าโอเคโอเคจับยายก็ได้ อ้าว <coughs> ออกกำลังกายนะคะ ไปเบาๆค่ะ ไปเบาๆให้เด็ก เล่นด้วยนะคะ ฝึกกันออกกำลังกายนะคะ อาหนูจับตรงนี้ถึงไหมอ่ะข้างนี้ถึงไหมลูกข้างนี้ถึงไหม
เอ๊ะ
โอเค <laughs> นี่ไง ถึงอยู่ ออกกำลังกายกันค่ะ อ้าวฝึกวันเดียวนะคะนี่วันที่สอง เมื่อคืนนี้ยายก็มาวิ่งคนเดียว ตอนนี้ให้เด็กมันวิ่งด้วย เด็กตื่นแต่เช้าค่ะ อ่าฝึกต้นขา กำลังแขน ได้ทั้งปอดได้ทั้งหัวใจนะคะการวิ่งออกกำลังกายเหยาะๆตอนเช้านะคะ เอาแค่นี้ไม่ต้องเร็ว ขณะนี้ได้หนึ่งนาทีแล้วค่ะ หนึ่งนาทีแล้วค่ะ อืม หนึ่งนาทีแล้วค่ะตอนนี้ รองเท้าวิ่งหนูยังไม่มีเลย รองเท้าวิ่งออกกำลังกายหนูกับยายยังไม่มีเลยเราต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะคะตอนนี้
เอ๊ะ
อะไรคะพอแล้วเหรอลูก
พ่อ
พอแล้วนะเดี๋ยวยายเอาลง อะจึ๊บอ้าวปึ๊บ เดี๋ยวพี่พลอยลงก่อนฮึบโอเคได้สองนาทีนะคะ